สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องเวลาห้าโมงเย็นณประเทศแคนาดา ทักทายพี่น้องฝั่งไทยและกับพี่น้องทางฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกบ่ว่าสิเป็นทางยุโรปและก็ทางอเมริกานะครับ พี่น้องครับก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สำคัญซอยกันคอมเมนต์เข้ามานะครับ ทางเมืองไทยเมืองลาวตอนนี้ก็น่าจะประมาณหกโมงเช้านะครับโดยประมาณนะครับ วันนี้ครับพี่น้องสิมาเว้าถึงแรงงานเขมรในประเทศเกาหลีใต้นะครับสร้างความฮือฮาแล้วก็เป็นข่าว ไปทั่วเกาหลีใต้นะครับผม ก็คือแรงงานเขมรนะครับทะเลาะวิวาทนะครับตีกันในร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับเป็นร้านอาหารแคมโบเดียนนี่แหละครับ ที่ไปเปิดในเกาหลีใต้นะครับแล้วก็จะมีแรงงานเขมรก็ไป อ่าไปกินไปดื่มนี่แหละครับหรือว่าไปใช้บริการนะครับสนับสนุนนะครับในร้านของเขมรเอง นะครับทีนี้ก็กินเหล้าเมาแล้วก็ทะเลาะวิวาทนะครับมีปัญหากัน แล้วมีมีเขมรอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไปทำงานที่เกาหลีใต้ที่แบบว่า ไม่มี work permit นะครับไปแบบอ่าเป็นแบบ tourist นะครับหรือว่า tourism นะครับไปเป็นนักท่องเที่ยว เขาเรียกว่าผีน้อยนี่แหละครับพี่น้อง ไปเฮ็ดงานในเกาหลีใต้แล้วก็ อ่าตีกัน ทีนี้ตำรวจเกาหลีใต้นะครับเขาบุกจับทันทีเลยนะครับผม แล้วกฎหมายในเกาหลีใต้ก็แรงด้วยนะครับอ่ามันอาจจะไม่เหมือนในประเทศไทยนะ นะครับอันนี้ฝากถึงเขมรทุกคนนะครับที่ทำงานในเกาหลีใต้นะฮะ เขมรบางคนก็น่าจะลืมตัวมั้งนะครับลืมตัวว่า เกาหลีใต้นี่อาจจะลืมตัวว่าเกาหลีใต้นี่เป็นของเขมรมั้งนะครับก็เลยไม่มีความเกรงใจ สร้างปัญหาในประเทศนั้นๆนะครับ เกาหลีใต้นะครับตำรวจเขาไม่ได้สนใจนะครับเขาจับไม่รู้เขาจะส่งกลับเหมือนประเทศไทยเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับกฎหมายในเกาหลีใต้ ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นกฎหมายเขาแรงด้วยนะครับประเทศแถวเมืองนอกเนาะ นะครับ ทะเลาะวิวาทเนี่ยมีปัญหานะครับติดคุกสักสามปีสักห้าปีแล้วค่อยส่งกลับนะฮะทำให้เขมรนี่เข็ดเลยนะ นะครับไม่กล้ามีปัญหานะครับอันนี้ผมแจ้งเตือน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็แล้วแต่นะครับพี่น้องไทยลาวเราก็เช่นกันนะครับมาทำงานที่เมืองนอกเนี่ย นะครับหนึ่งต้องหลีกเลี่ยงนะครับการทะเลาะวิวาทเพราะกฎหมายในประเทศนะครับ ในประเทศนอกนี่เขาแรงนะครับเขาแรงจริงๆนะครับ ขังยาวสักสามปีห้าปีแล้วค่อยส่งกลับนะฮะ นะครับเขมรนี่ไปอยู่ประเทศไหนนะครับ เขมรเนี่ยคือชอบทำตัวแบบเถื่อนๆนะครับเถื่อนๆต่ำๆนะครับ ทำเป็นลืมตัวนะครับคิดว่าเขาอาจจะเขาอาจจะเป็นคนในยุคนั้นที่ นะครับก็อาจจะมีความคิดหนึ่งที่แบบว่า ประเทศเขาเคยยิ่งใหญ่นะครับในช่วงอาณาจักรขอมอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยต้องลืมตัวเองนะฮะว่านั่นคือประเทศเกาหลีใต้นะฮะ นะครับเขาน่าจะสังเกตก่อนที่ก่อนก่อนก่อนที่จะเข้าเกาหลีใต้นะ น่าจะสังเกตก่อนว่าเกาหลีใต้มันไม่มีปราสาทหินปราสาทขอมมันไม่มีนะ นะครับเขมร หลายๆตัวนะฮะน่าน่าน่าจะปรับตัวก่อนที่จะไปที่ประเทศอื่นเขานะครับเพราะว่ามันมีหลายประเทศที่ไม่เหมือนเขมรนะ นะครับหลายประเทศเขาก็มีเอกลักษณ์มีวัฒนธรรมแล้วก็ผู้นำเขาหรือรสนิยมผู้คนในประเทศนั้นๆเขาค่อนข้างจะรสนิยมเขาค่อนข้างสูงนะครับ อ่าเขมรก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่ไปอยู่ร่วมกับเขานะครับผมแนะนำนะครับเขมรจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับน่าจะปรับตัวเข้ากับคนในประเทศนั้นๆให้ได้ก่อนนะครับถ้าเลิกเป็นเขมรตอนไหนอ่ะตอนนั้นก็นั่นแหละครับเขาเริ่มจะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นสมองไม่ว่าจะเป็นการศึกษาก็น่าจะดีขึ้นในหลายอย่างนะฮะ นะครับ ทีนี้คือ นะครับมันสาเหตุนี่มันก็มาจากผู้นำด้วยแหละนะครับไม่ว่าเขมรหรือคอมมิวนิสต์ลาวก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับแต่ว่าความแตกต่างก็คือคนเขมรเนี่ยนะครับก็จะแตกต่างจากคนลาว นะครับถ้าเปรียบเทียบพื้นฐานนะ คนลาวนี่ไปอยู่ไหนนะครับปัญหามักจะมีน้อยเพราะว่าเป็นคนที่ อ่อนน้อมถ่อมตัวเป็นคนที่ไม่แสดงออกนะครับก็คือวงเล็บเป็นคนที่ไม่ค่อยสู้คนด้วยล่ะครับนะครับ ไม่ค่อยชอบสู้คนนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยหาเรื่องใครก่อนง่ายๆอะไรคนลาวนอกจากที่คือจะแบบหมดหนทางจริงๆอ่ะ แบบจนตรอกจริงๆอ่ะนะครับถึงจะลุกขึ้นมานะครับก็ยกตัวอย่างในประเทศลาวทุกวันนี้ประเทศคอมมิวนิสต์ลาวเศรษฐกิจแย่พังขนาดไหนนะครับยังไม่มีใครตื่นตัวลุกขึ้นมานะครับ ลุกขึ้นมา หรือว่ากดดันรัฐบาลนะฮะก็ยังไม่กล้าเลยนะครับนั่นคือคนลาวจะเป็นแบบนั้นนะครับ ในส่วนของคนเขมรเนี่ยคือไปไหนนี่คือจะทำให้คนรู้จักเขมรนะว่าเขมรเป็นคนแบบนี้ เป็นคนต่ำแบบนี้เป็นคนเถื่อนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้คือก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับทำให้คนรู้จักเขมรมากขึ้นนะครับใน อ่าดูอย่างฮุนเซนนะฮะ นะครับฮุนเซนคือผมอยากจะบอกเลยนะว่า ฮุนเซนก็เหมือนกันนะฮะ ผู้นำฮุนเซนเนี่ยนะครับทำตัวแบบกลาง กลางใส่ประเทศนู้นกลางใส่ประเทศนี้นะครับทำให้คนเขมรในปัจจุบันเนี่ยคนรุ่นใหม่ในเขมรก็ทำตัวเหมือนฮุนเซนไง นะครับเถื่อนๆต่ำๆไม่มีความเกียเจียมตัวนะฮะเขาเรียกว่าไม่ไม่ค่อยจะเจียมตัวเองนะครับกลางใส่มาเลเซียกลางใส่ประเทศไทยนะครับผมอยากจะบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำลาวหรือเขมรเนี่ย นะครับผมอยากให้คนที่คนเขมรหรือคนลาวที่อยู่ภายใต้การปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์พวกลาวคอมมิวนิสต์แดงนะพวกลาวแดงเนี่ย แล้วก็พวกเขมรเผด็จการเนี่ยพวกนี้ถ้ามาเรียนเมืองนอกนะจะรู้เลยนะว่า ประเทศยุโรปในอเมริกาในแคนาดาหรือเกาหลีใต้หรือในประเทศอื่นที่เป็นพันธมิตรของอเมริกานะ เขามองผู้นำเขมรเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากซัดดัมฮุสเซนนะ นะครับเป็นผู้นำเผด็จการแห่งเป็นผู้นำเผด็จการที่สุดที่สุดนะครับในอาเซียนเป็นรองแค่เมียนมาเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ดีอะไรเลยนะฮะนะครับแล้วมองผู้นำลาวก็เช่นกันนะฮะ ในสายตาประเทศชาติตะวันตกเนี่ยเขามองไม่ว่าจะเป็นพวกเครือข่ายของเกาหลีเออของอ่า ของอเมริกาเนี่ยพวกสายเสรีเขามองผู้นำลาวเนี่ยเป็นแค่นอมินีของเวียดนาม ก็ไม่ต่างจากผู้นำคิมจองอึนนะครับเพราะว่าพวกนี้พวกอวยรัสเซียไงอวยเกินแล้วก็กดขี่คนในประเทศตัวเองไงนะครับทำให้คนในประเทศตัวเองคือ ไม่มีทางสู้อะไรเลยนะฮะนะครับแล้วก็ไม่ค่อยสนับสนุนส่งเสริมให้คนในประเทศตัวเองมีการศึกษานะครับถ้าสอนก็สอนในสิ่งที่ผิดๆนะครับสอนเพื่ออะไรเพื่อปูทางให้ตัวเองมีอำนาจอยู่ในประเทศต่อไป สอนให้รักผู้นำอย่างเดียวนะครับไม่รักความถูกต้องนะอะไรก็ไม่รู้นะครับถ้าใครแตะต้องวิจารณ์ผู้นำก็คือไม่ดีต่อประเทศชาติแล้วนะครับเป็นคนที่ไม่รักชาติเป็นคนที่เกลียดชาตินะครับคือสอนให้คนในประเทศคือรักผู้นำมาเป็นอันดับหนึ่ง นะครับมันก็เลยทำให้คนเขมรหรือคนลาวนะครับพวกลาวแดงที่อยู่ในภายใต้การปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยทุกวันนี้ก็เลยเห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดอ่ะ นะครับอะไรก็ไม่รู้แหละครับถ้าแตะต้องรัฐรัฐบาลผู้นำนั่นแหละคือเป็นคนที่ไม่ดีต่อประเทศชาติหมายถึงคนนั้นเป็นศัตรูของประเทศเลยนะ นะครับนี่คืออันนี้นี่คือการปลุกกระแสความเป็นชาตินิยมในคอมมิวนิสต์ลาวหรือว่าในสปสปปลาวนะครับเราจะสังเกตทุกครั้ง คนลาวที่อยู่ในประเทศลาวจำนวนหนึ่งนะครับที่ถูกล้างสมองในทุกวันนี้ เวลามีปัญหากับผู้นำประเทศประเทศเพื่อนบ้านวิจารณ์ผู้นำลาวหรือวิจารณ์อะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้นำลาวเนี่ย คือเขาจะมักมองเลยว่าประเทศนั้นคือจ้องที่จะโค่นล้มหรือจ้องที่จะทำร้ายประเทศ นะครับเขาไม่ได้แยกออกไง เขาไม่ได้เรียนแบบเหตุผลไงครับ เขาไม่ได้แยกออกว่านี่คือผู้ผู้นำนะครับแยกออกไปวางอีกกลุ่มหนึ่งนี่คือประเทศชาตินะครับ เขาเหมารวมว่าผู้นำเนี่ยคือเป็นประเทศ ใครทำร้ายผู้นำนั่นคือทำร้ายประเทศเนี่ยเขาถูกสอนมาแบบนี้เหมือนฮุนเซน นะครับฮุนเซนก็เหมือนกัน ทำตัวก็อย่างก็อย่างที่เห็นนะครับเหมือนขยะมากนะนะฮุนเซนเหมือนขยะเปียกด้วยแหละนะครับ เห็นหน้าฮุนเซนนะครับไม่ต่างจาก ปราสาทหินไม่ต่างจากไอ้ หุบเขานะฮะนะครับ หน้าตาก็ดูกันดารมากนะดูไม่พัฒนานะครับแล้วก็เป็นคนที่ดูแล้วมันไม่เห็นความเจริญดูโง่เฮงให้ผมดูโง่เฮงให้คุณฮุนเซนเลยนะ ทำไมมันดูดูเก่าๆดู เหมือนผู้นำในยุคยุคเขมรแดงมั้งนะฮะ นะครับเป็นผู้นำที่ยังไม่ค่อยพัฒนาน่าจะยังไม่รู้ภาษาคนมั้ง นะครับผู้นำลาวบางตัวก็เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันทุกวันนี้เขาเดินจับมือกันเนี่ยนะครับไปประเทศไหนเขาเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรสหายกันเนี่ย เป็นน้องเขมรแล้วทุกวันนี้ลาวต้องยอมรับตัวเองนะว่าตอนนี้เราเดินตามเขมร และเป็นน้องเขมรเป็นน้องเวียดนามนะครับ โอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับสวัสดีครับสบายดี